ผมเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ที่ใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ร่วมกับทุกคน โลกที่เปรียบเสมือนบ้าน บ้านของทุกคนที่เราอาศัยอยู่ร่วมกัน จนถึงตอนนี้ โลกใบนี้กำลังจะถูกทำลายลง ทำแบบนี้จะได้อะไร ถ้าทำแบบนี้ทุกวัน ไม่ได้รวยขึ้น ไม่ได้มีชื่อเสียง ไม่ได้ออกข่าว เป็นเพียงคนธรรมดาคนหนึ่ง เพราะสิ่งที่ได้ ได้ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ได้ดูแลโลก ที่เปรียบเสมือนบ้าน ที่เราอาศัยอยู่ร่วมกัน และได้เห็นโลกใบนี้ที่สวยงามขึ้น